Esan Thailand สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลยครับ ไม่ได้ไปหารูป เกี่ยวกับเกษตรโคกหนองนาอะไรต่างๆ ไม่ได้ออกไปไหนเลยครับ ช่วงนี้ยัง ก็รู้ว่าโควิดอยู่ครับ และอีกอย่างหนึ่งก็ กำลัง ปลูกข้าวโพดอยู่ครับ ยังไม่แล้วเสร็จครับ ไถแปรทำรั้วทำอะไรเรียบร้อย ใส่ปุ๋ยรองก้นเรียบร้อยเหลือ ปลูก ครับ แล้วก็ยังมีผักอย่างอื่นรออีกครับ ก็เลยไม่ได้ไปไหนเลยครับ ทำงานตัวเองไปก่อน วันนี้เอา หอมแบ่งมาให้ชมกันครับ ที่ปลูกไว้โอ้ช่วงนี้อากาศมันเย็นครับ หอมนี่โอ้สมบูรณ์เหาะสวยงามมากดูสิครับ ดูครับกอใหญ่ๆเลยเห็นไหมครับ นี่หอมแบ่งนะครับเนี่ย กอใหญ่มาก เห็นไหมครับ งามจริงๆเลยโอ้โห อากาศมันเย็นด้วยแหละครับ ช่วงนี้อากาศหนาวผักจะสวยขึ้นสวย ให้ชมแต่ละกอ ดูสิครับ นะครับ งาม สวยๆสมบูรณ์จริงๆ สมบูรณ์มาก นี่ครับ เนี่ย หอมแปลงก็เอาลงผักชีมาแซมนิดนึงครับนี่ นะครับ งามจริงๆเลยโอ้โห นี่ก็เก็บไปกินหลายรอบแล้วนะครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 7แปลงครับ หมด7แปลงงามๆหอมแบ่งล้วนๆมันสมบูรณ์จริงๆเอามาให้ชมกันครับ งามมาก อากาศเย็นๆด้วยนะครับ ปลูกอะไรก็ขึ้นงามครับ ช่วงนี้ นี่ครับแล้วคอยดู สวนใหญ่แปลงใหญ่ครับ เสร็จสับก็จะถ่ายทำให้ดูอีกทีครับ วันนี้ดูหอมไปก่อนครับ ขอหอมหน่อย เอาครับมาเอาไปเลยครับมาเอาไปเลย ขอบคุณครับที่รับชมรับฟัง